สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาทานอาหารอีสานกันจ้า แซ่บๆจ้าวันนี้จ้า เนี่ยจ้าทั้งยำทั้งตำทั้งไก่ย่างจ้าวันนี้ นี่แหละจ้าอาหารที่ว่าวันนี้ลูกสาวก็สั่งมากินจ้าแล้วก็ มีผลไม้บ้างแล้วข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียว อร่อยอร่อยจ้าวันนี้ กินเสร็จก็เดินเดินเล่นต่อจ้ะ ก็เนี่ยจ้ะมาเดินเล่นดูบรรยากาศอ่าสบายสบาย ก็เนี่ยจ้ะตรงนี้อีกจ้ะ <laughs> ไม่อยากจะบอก ที่เดิมจ้าแต่ไม่ใช่วันเดิมจ้า ก็เดินจ้ะเดินเลาะไปเรื่อยๆจ้ะ เลาะอยู่แถวบริเวณสระน้ำเนี่ยจ้ะ ก็มองมุมบรรยากาศกรุงเทพจ้ะ แล้วก็มาชม ดอกไม้สีม่วงที่ว่ากำลังบานสะพรั่งเลยจ้ะ ก็สวยจ้าสวย มาชมความสวยของดอกไม้ที่มีใบไม้สีเขียวอ่อนสวยมากเลยจ้า เนี่ยจ้าเนี่ยจ้า ดูแล้วสดชื่นจ้าชมแล้วสดชื่นมากๆเลย ป้าก็ชอบมาเดินจ้ะ อดไม่ได้ที่จะมาแวะหาน้องนกจ้ะน้องนกน้องนกอยู่ตรงนี้จ้ะ น้องนกทำรัง ก็ชมสระน้ำจ้ะสระเป็นสีฟ้าก็ ถ่ายไว้จ้ามองแล้วสดชื่นสดชื่นสบายตา นี่ก็อีกมุมนึงจ้ะมุมนี้ก็ จะแพลนไปทางด้านตึกฝั่งนู้นก็เห็นบรรยากาศ มุมเนี้ยจ้ะ ท้องฟ้าอาจจะครึ้มนิดนึง ป้าเข้ามาแวะอีกแล้วจ้า แวะดูเขา น้องนกจ้ะ บรรยากาศอาจจะครึ้มๆหน่อยวันนี้ เป็นบางช่วงจ้ะ เดินมาถ่ายน้องนกที่เกาะอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ จะมีนกมาเกาะตลอดจ้ะ แถวๆนี้จ้ะ อันนี้ก็เดินมาที่ชั้นล่างแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ่ายให้ติดต้นไม้นู้นนะจ๊ะ ใบไม้สีเขียวอ่อน แล้วก็ให้ติดน้ำพุสักนิดนึงจ้ะ แล้วก็เดินบริเวณรอบๆเนี่ยจ้ะ ก็จะมีดอกไม้สีขาวแล้วก็เนี่ยจ้ะ ต้นสีเขียวๆ ต้นของเขาอะจ้ะ มาอีกแล้วจ้า มาตาม <laughs> มาตาม ตามรอยน้องนกอีกแล้วจ้า บินไปแล้ว แต่ยังมีอีกจ้ะ นกเยอะมาก ก็เลยถ่ายไว้งั้นละจ้ะ กระรอกก็มีนะน่ะ อ่ะบิน เออไม่ใช่บิน <laughs> วิ่งขึ้นต้นไม้ นี่ก็อดไม่ได้จ้ะที่จะถ่าย ดึงดูดเหลือเกินจ้ะ ไม้ประดับต้นนี้จ้ะ ก็เหมือนกันจ้ะ กล้วยไม้จ้ะ กล้วยไม้ อ่า นั่นแหละ ต้นเดิมนั่นแหละจ้ะ ก็มีดอกเข็ม ดอกเข็มสีเหลืองจ้ะ ช่วงนี้กำลัง งามเลยจ้ะ ก็เริ่มมืดจ้ะทุกคน ก็เห็นพระอาทิตย์นั่นนะจ้ะ กำลังจะลับขอบฟ้า <coughs> โทษจ้า ชมบรรยากาศ <coughs> พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าด้านในเนี่ยจ้ะ แต่เดี๋ยวป้าก็ออกไปข้างนอก <coughs> เสียงเนาะ อันนี้ก็นั่นแหละจ้ะ ยามเย็นใบไม้สีเขียวกระทบ แสงแดดอ่อนๆของ ยามเย็น นี่จ้ะป้าก็เดินออกมาข้างนอกแล้วจ้ะเดินมาถ่ายนั่นแหละจ้ะเมฆ เมฆกับบรรยากาศ ด้านนอกเนี่ยจ้ะ ใกล้จะค่ำแล้ว ก็จะมีตุ๊กตุ๊กเนาะ วิ่งผ่าน เนี่ยบรรยากาศช่วงตอนเย็นนะ ก็จะเป็นแสงสีทอง น้ำพุอีกจ้ะน้ำพุ ผ่อนคลายกับน้ำพุจ้ะ นี่ก็จะเป็นนกจ้ะนก เกาะต้นไม้อยู่จ้ะตอนช่วงเย็นๆช่วงค่ำมาจ้ะ ป้าก็มายืนถ่ายเขา เนี่ยจ้ะ อีกมุมหนึ่ง นกเกาะอยู่จ้ะ บรรยากาศก็ใกล้ค่ำแล้วจ้า พระอาทิตย์ก็กำลังลับขอบฟ้าก็เห็นท้องฟ้าสีทองกับใบไม้สีเขียวๆจ้ะ เมฆอะเมฆเป็นเป็นสีนะสีที่ว่าพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นกก็บินผ่านไปจ้า ตุ๊กตุ๊กเนี่ยตุ๊กตุ๊กจ้ะ <laughs> ตะวันก็ลับฟ้าแล้ว ป้าขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะที่มีที่มาติดตามรับชมป้าป้าก็ขอขอบพระคุณมากๆนะทุกๆกำลังใจ